โอ้ งามแห้งครับเนี่ย
โอ้ย
อืม อืม นี่ครับโอ้้ย
โอ ย ในไฟแหนงแบบนี้นะ
เนาะ อันได้แหนงสีเบอร์นี่บ่พี่น้อง อืม พี่ละ อุ้ย โอ้ นี่ครับ เหนียงจักนอหรอกเนาะ
อืม
อุ้ย
โอ้ยแหนงใหญ่แห้งครับ
เหนียวไงแห้งครับตัวนี้
อืม
โอ้
อืม
นี่ที่ละครับ แหนงบอกไงเลย
อืม โอ้กอเดียวครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมมาพอกันอยู่ในป่าหน่อไม้แล้วครับมื้อนี้มื้อนี้เปลี่ยนหมายมาหาหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้องเห็ดกะออกดอกน้อยๆครับหมู่บ้านนี่ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าจะขำป่าหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ไฟคือเก่าครับพี่น้องโซนเก่าครับผมนี่ครับขางมูลไปเลยครับพี่น้อง
มาครับผม
ก่อแหลกแหกหมาเนาะครับ
จวดกันเลยครับบ่หลายใหญ่ห้าง
เมียน อืม ขนาดที่ไม่แค่มือเดียวได้ครับนี่
อืม
อุ้ย
โอ้
ครับ
ย
ครับ อืมก่อนเดียวครับ
อืม ข้างใต้ก็มีครับ
ทั้งปีครับทั้งปี นี่ ดีออกครับให้เพิ่งขึ้นไหม ดีละ
อืม
แป๊บเดียวครับนี่ เงาเร็วแห้งพี่น้อง นี่
แหนงน้อยแหนงใหญ่ได้เบิดเด้อครับผม
เมียนครับผมอันบอกขี้ข้านปอนี้ได้เบิดครับพี่น้อง
แม่นครับ
น้ำตาเพิ่นขึ้นนะครับนี่ หลายแห้งครับ
หอมแซ่บแห้งเด้อครับ
เมียนครับ บ่าวต้นการันตีเลยครับแซ่บกว่าน้องแห้งครับนี่
อืม
นอนน้ำตาเพิ่นครับ
พี่บ่พี่บ่
โอ้ น้ำได้ได้ครับพี่น้อง อืมหยอดเพิ่นคือหักบัดนี้ ทางในก็มี อืม แม่งจ๋อ
แม่นบ่
แม่น
พอได้อยู่ครับ
แม่งจ๋อ
อืม
อืม
ง่ายนะ
น่ะ
อืม
แม่งจ๋อ จ๋อเบิดเลยครับนี่
แม่งมักจ่อแห้งครับ
แม่นครับโอ้ของแสบนะ อยู่กลางแดดคือว่ามาจ่อเนาะ
อืม มื้อนี้ก็สิแหนงบ่ใหญ่ปานใดครับ
แม่นครับจะได้บุญส่วนครับ
อือไก่ก็มีครับ
โอ้
เป็นแนวยาวแล้วครับ
พูดเด็กก่อน
เดี๋ยวเขาไปปอกที่บ้านครับผม
แม่นครับ อยู่นี่ปอกไปแล้วนะครับพี่น้องห่อนแห้งครับ หันปอกไปนี่เหี่ยวเบิดเลยครับนี่
อันนี้อันนี้ ครับ
อืมเพิ่งกำลังขึ้นใหม่ มันจะแหนงไงครับแหนงน้อยก็ สางออกครับผม
โอ้ยแหงใหญ่แห้งครับ
แหนงไงแห้งครับตัวนี้
อืม
โอ้
อืม
นี่ที่นะครับ เนี่ยบอกไงเลย นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เหนือจากนอหรอกเนาะ
อืม
นะครับอุ้ย
น่ะ นี่บ่
ตรงนี้ อืม นี่ขึ้นเงาเหรอ นี่เด็กแหนงนึง
ใส่
ที่ทั้งกลางกอ
เออ
อืม
ถ้าผีก็มีครับผม
นี่ครับ มาทางนี้แหนงไงอยู่ครับพี่น้อง ขนาดบริมามือเดียวสองมือครับนี่ แหนงเงาเร็วแห้งครับ โอ
ป๊าด
้ จริงๆนะครับ มันแตก แตกขึ้นน้ำตาเพิ่นไหมครับ เนี่ยสนิมกำลังงาม ต้องระมัดระวังจักหน่อยเด้อครับนี่ โอ้โอ้โอ้
เร็ว
ไหน อีกแล้วนะ
เริ่มยาวเบิดแล้วครับ
แม่นครับ นี่แหละจะได้กินหลาย
อืม นี่ครับ
นี่ป่ะ
อืม คนข้างในโอ้
ใหญ่เลยครับ อืม นี่ครับ อยู่ฝากเดียวนะครับนี่เหลือฝากคุณบ้าง อืม ได้เบิดครับนี่
กอเดียวครับ
อืม กำลังงามเลยครับนี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลย
ไปนำแตงไปนำครับผม
นี่ครับ พี่น้องถามว่าเป็นหยังคือตัดยาวเดี๋ยวว่าสัน <laughs> น้ำขอนี่ได้เบิดครับพี่น้องเพิ่นย่างขึ้นไปนี่ก็ยังกินได้เด้อครับนี่
ก็ได้อยากก็ได้กินครับผมหาไป
แม่นครับ
สองมาบ่ได้เผาเด้อครับผมมาหากินน้ำปลาน้ำดงครับเฮ้ยเห็นเพิ่นออกนอกก็เลยพากันมาเก็บครับผม
แม่นครับ ข้างในพี่น้อง โอ้ งามแฮงครับนี่
โอ้ย
อืม
อวบๆเลยครับ
แม่น อืม
อืม
นะครับ
โอ้ย งามๆเลยครับ
เนียน กำลังออกมาใหม่ครับผม
ครับผมมีบ่
โอ้ยผลทางในโอ้ย
มีอยู่อุ้ย พี่พี่เบา
ไหน นี่บ่
อืมโอ้ย
อืมโอ้ไง หุ่นขอหุ่นกับมัน
ครับผม
นี่ยังเพื่อนเบิดอยู่นี่ อืม
คนข้างในนอกไงนึง อุ้ย
อืม พี่ละอุ้ย
อืม สอนเด้ครับ
หมองนี่กำลังออกครับนี่ มาจอดสองเที่ยวเราพอท่านออกครับ
ข้างในก็มีป่ะ
ก่อนให้มีบ่
มี ป้าดพี่น้องเบิ่งแหนงนี่ครับ
อืม นี่ครับอุ
อุ้
้
ย
ย
อยากได้แหนงแบบนี้นะ
เนาะ อันได้แหนงสีเบิร์นี่บ่พี่น้อง
ได้แกงใหญ่เลยครับ
นี่ครับ
ได้ปะ เดี๋ยวสิ
มันก็นั่งออกครับ
อืม
ทางปีกก็นั่งออกเต้นนะครับคุณพี่ คุณครับ ตัวนี้เอาได้อยู่
กลางกอเปล่า
ใช่ โอ้ เอาได้บ่นอกบัดนี้
ได้บ่
ได้อยู่นี่ ตัวนอนนั่งดินเนี่ย
ขาวๆเลยเนาะ
แมน ทั้งไหนบ้าง
ข้างนอกผม
นี่ครับ
ไม่ไรเติมเนาะ
หายเติบแล้วครับ ยางหนักเลย
อืม นักกวนน้ำครับ
หนักกว่าน้ำ
ยังไงเบา
โอ้ยแดดตอนบ่ายนี้ฮ้อนแห้งครับพี่น้อง
แต่เมืองไทยครับผม
แมน มาครับมาเบิ่งยอดที่เขาได้ครับมื้อนี้
โอ้ย
โอ้ หมานครับผมมื้อนี้
มันนี่สุดยอดครับผม มาแค่ปลาเดียวเนาะ
แมนครับผมมาโซนเดียวครับมื้อนี้เนี่ย อุ้ย พี่ครับ
อยากได้แหนงซ้ำนี่แหละ
เนาะนี่
ปลาพุ่มอาจจะเสียงแหมบๆจังหน่อยเด้อครับหวานลงคอครับผม
ซ้ำนี่ครับ <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงครับช่วงนี้
นี่ครับ นั่นนี่แหละครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปปอกคือเก่าครับผมถาไป
แมนครับผม
เบิ่งในสองบาวเนาะ
แมนครับผม
อีกสองทางหนึ่งครับผมที่สองบาวสั่งกันมาเพื่อ ถ่ายคลิปทั่วไปให้พี่น้องได้รับชมเบื้องหลังของสองบาวครับผม
แมนครับนี่นะครับยอดไหนยอดมาครับมันนี่ก็ถือว่ามันเติบอยู่ครับพี่น้อง ไปบ้านเขาก็จะไปแก้ครับผมแก้พี่น้องเบิ้งคือเก่าครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นสบายและไม่เด้อครับผม หอนแห้งครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่มื้ออื่นย้ำลึงว่าสองบ่าวจะพาไปโซนไหนครับผมห่างแต่หน่อยห่างแต่นั่นครับผมอย่าลืมนะครับพี่น้องกดกระดิ่งให้พร้อมครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ๊ายบายปลาพุ่มกับสวัสดีครับผม
เก็บใส่กระเป๋ากันไหม